ลิลิตพระลอ ฉบับความหอสมุดพระวัชรญาณ เมืองสวงรบเมืองสอง เมื่อนั้นไทยแมนสวง พระยาหลวงให้หา หัวเมืองมาริปอง ว่าเมืองสองกษัตริย์กล้า อย่าช้าเราจะรบ ชิงพิภพเป็นเมืองออก เร่งบอกให้เรียบพล นายกคนชุมกัน ครั้นเทียบพลเสิกเสร็จ ท้าวทะเสด็จพยุบาท ลีลาจากพระนคร คลี่นิกรพลพยู สู่แดนศึกบ่มีช้าง เดียรดาษพลช้างม้าง เพียบพื้นภูมินทร์ ส่วนนรินทราชา พิมพิสาครราช พระบาทครั้นได้ยิน ว่าภูมินทร์แมนสวง ยกพลหลวงมากระทั่ง ท้าวทะก็สั่งพลออกรับ ตับตามกันเดียรดาษ พระบาทเสด็จบ่มีช้าง พลหัวหน้าพะกัน แกว่งตาวฟันฉะฉาด แกว่งดาบฟาดฉะฉัด สองหอกซัดอย่ายุ่ง สองหอกพุ่งอย่ายาย ข้างซ้ายรบบ่มีคลา ข้างขวารบบ่มีแคล้ว แกล้วและแกล้วชิงฆ่า กล้าและล้าชิงขัน รุมกันพุ่งกันแทง เข้าต่อแย้งต่อยุทธ โห่อึงอุดเอาชัย เสียงปืนไฟกึกก้องสะเทือนท้องพสุธา หน้าไม่ดาปืนดาษธนูสาดสอนแผลง แข็งต่อแข็งง่างาง ช้างพะช้างชนกัน ม้าผกผันคลุกเคล้าเข้ารุกรวนทวนแทง รถแรงเร่งมานาง ถึงพิมพิสาครราช พระบาทขาดคอช้าง ขุนพลขว้างเข้ารับ กันพระศพกษัตรี หนีเมื่อเมืองท่านไทย ครั้นพระศพเข้าได้ ลั่นเขื่อนให้หับทวารท่านนา งานรักษาพระนคร ท้าวพิชัยพิษณกรกันเมืองได้ ไทยแมนสวงเสด็จคืน ท้าวพิชัยยืนครองพิภพ ปลงศพพระราชบิดาแล้วไซร้ ทะก็ให้สองพงาหน่อเนา ไปอยู่ด้วยย่าเจ้าวังเดียว กับสองนางเฉลียวฉลาด พี่เลี้ยงราชธิดา โดยทตราชื่อชื่น ชื่อนางรื่นและนางโรย โดยรักษาสองอ่อนเท้า สองสมเด็จเสด็จดาวสู่ห้องเรือนหลวงท่านแล